เอาละครับสวัสดีทุกคนก็วันนี้อยู่เกมที่มีชื่อว่า Slow Mo Run นะครับก็เกมนี้ไม่ได้เล่นมานานนะครับตอนนี้ก็เราก็มาเล่นสักทีนะครับซึ่งตอนนี้เป็น part 2นะครับกำลังจะโฆษณาครับคุณผู้ชมครับ3 2 1โอเคหลังจากเรา ตัดโฆษณาไปเรียบร้อยก็วันนี้ก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะครับซึ่งไม่ได้เล่นเอาอีกแล้วครับซึ่งไม่เล่นมานานนะครับก็วันนี้จะมาเล่นนะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดอะไรก็ตามนะครับกดครั้งเดียวนะครับโอเคไปเริ่มต่อสู้นะครับจังหวะนี้ครับเราก็จะทำไงครับจาก เราไม่เล่นมานาน ไปอุ้ยอ้าวเดี๋ยว เอาใหม่ฮึบ ไฟคิกหัว ล้มไปเลยนินจา จังหวะนี้ ไฟคิกตรงไหนมัดเข้าหน้า เตะตัดขา เตะเข้าหน้า มันยังไม่ตายโอเคโอ้โหแม่งโฆษณาบ่อยเหลือเกิน เอาเป็นว่า ไม่เป็นไรแล้วกันเราไม่เอา จังหวะนี้เราได้ตังค์แล้วครับคุณผู้ชมต่อไปเป็นอะไรเนี่ย ให้ฝึกเล่นกล้ามไม่เอา เราต้อง สู้ด้วยฝีมือของเราอ่ะ เดี๋ยว ย้อน เฮ้ยทำไม เข้าหน้านี่เป็นไงจังหวะนี้ไม่ต้องฝึกซ้อมอะไรทั้งนั้นวิ่งไปครับจังหวะนี้กระโดด คลิกหัว สลบครับทีเดียวโอ้โห เบ็ดบอลเตะแล้วสกัดขาเข้า ท่าเชี่ยเลยเดี๋ยวกันโอ้ยอีเชี่ยมันเล่นปืนอ้าวไม่ใช่ปืนอะไรวะเนี่ย เฮ้ย กระโดดข้าม เก็บเงินโอ้โหเพียบเลยแล้วแม่งก็โฆษณาอีกแล้ว โอเคเราได้รับตังค์เรียบร้อยโอ้โหแม่งโฆษณาบ่อยเหลือเกิน โคตรเบื่อเลย มาจังหวะนี้อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไรเนี่ย ซอมบี้อะไรวะอ๋อมันสู้กับซอมบี้ได้เลยเหรอ ต่อยเขาซอมบี้ เตะเข้าหน้ากระจายจังหวะนี้กิ้งครับ ยังไง หมัดเข้าตรงไข่โอ้ลอยเลย ไอ้ เหี้ยต่อยซอมบี้เอาเรื่อง กระโดด ยันหน้า กระเด็นโอ้แล้วก็ไปแย่งเอาตังค์ครับตอนนี้จังหวะนี้ คือ double รวยครับ วิ่งไปเอาตังค์แล้วก็โฆษณาอีกวะเนี่ยโอเคหลังจากเราได้เตะซอมบี้ไปเรียบร้อยนะครับแล้วก็เราได้รับเงินเป็นก้อนแบบมหึมานะครับ เราไม่ได้เล่นนานนะครับอันนี้ก็ จัดไปด่านต่อไปเป็นด่านอะไรวะ โอ้ด่านอะไรวะเนี่ย เอาเป็นว่าอันนี้คือด่านให้หลบหลีกเอาแม่งโฆษณาอีก แล้วก็ยังไงต่อกระโดดเอา เดี๋ยว ทำไงวะ ปึ๊บ หลบจังฮิตติโต้เมื่อกี้เราพลาดพลั้งไปหน่อยแล้วก็สไลด์ยังไงเนี่ย แล้วก็ อึ๊บ ยังไงวะ เอ้า เฮ้ย อี วู้เกือบ โดนขา ก็นี่ไงสไลด์ จมไปดิน จมขาจมดินนี่คือกระโดดขึ้น จับ อันนี้ยังไงวะแป๊บนึง อันนี้ต้องขึ้นแบบ ลากขึ้นไปแบบรวดเร็วเร็วเอารีบดิไปเอาตังค์สักทีอะไรโฆษณาแล้ว โฆษณาเรื่องหนา มาหลังจากเราไม่ได้เล่นมานาน วันนี้แหละ ต้องไปให้ไกล นี่อะไรโรงเรียน นี่คืออะไร โรงเรียนรังแก อะไรอ่ะคือเราต้องไปสู้กับมันเหรอ เร็วขึ้นอะไรไม่เอาเร็วขึ้นอ้าวไอหมอนี่ ดูมัน เอา มันดื้อมันดักให้คุณนี่ ทำไมถึงรังแกทุกคน มีอะไรพวกเรา มันมาช่วยอะไรกูเนี่ย เข้าหน้า เข้าหน้าไอเด็กหัวเกรียน มัดผมจุกเหรอ เอาดีมาดีเอามา ทรงผมอะไรของอ้าว อันนี้เป็นมุกเฉย เอาใหม่ เอ้า เดี๋ยว ทำไมเป็นเก่งจังวะ เราฝึกซ้อมไม่พอ เตะตัดขา แล้วก็ สับศอกเขาให้เอา มา เอาแล้วหัวหน้ามันก็ไม่ได้นี่เหรอ ไม่เป็นไรเราไม่เอาตังค์เรารวยอีกแล้ว เอา แล้วไอ้หัวหน้าแก๊งไม่ได้ตัดกลางเหรอเมื่อกี้แล้วโผล่มาจากไหนเนี่ย มันจะให้โฆษณาอย่างเดียว จังหวะนี้ครับเบสบอลถีบเข้าหน้า เข้าไซคิก อะไรยืนทำไมเอ้ยปืนนี่วะ ลบ เอ้ยท่าเชี่ยท่าอะไรวะ เดี๋ยวก่อน ฮึบมัดพิฆาตต่อยหำเอาใช่ต่อยใคร เฮ้ยหลบยังไงวะ เอ้า เดี๋ยวไป จับจังหวะนี้นี่กระโดดแบบซิปล็อก นี่โคตรเท่ ตีกลังกาเข้าหลัง โอ้ แม่งรวยแล้วมั้ง คือเล่นตั้งนานแบบเงินเป็นกองได้750 บาท โอเค ไปต่อแล้วผู้ชม วู้จะไป ด่านอะไรวะ ให้หลบหลีกครับจังหวะนี้ คือยังไม่ได้ซ้อมอะไรเลยนะสกินโลกอะไรเนี่ยคืออะไรวะ เราได้เงินเป็นกองแล้วก็ต้องแบบ ออกกำลังกายหน่อยอันนี้คืออะไร ออกกำลังกายสิครับเล่นดิครับรออะไรล่ะ แล้วมึงแบกตังค์ไว้ทำไมเนี่ยอยากรู้ จังหวะนี้เราก็เอาแขนขึ้นคุณผู้ชม โอเคเราต้องซิทอัพ แล้วก็ ดึงขึ้นโอเคแข็งแรง โอเคเดี๋ยวเราก็ เอาตังค์ไปฝากก่อน โอเคเราได้ของใหม่มาแล้วเป็นที่ซ้อมมวยคุณผู้ชม เราต้องเอาไปฝากอีกอันนี้คืออะไร ตังค์แม่งตั้งเยอะก็ซื้อดิรออะไร เรามีฟุตบอลเล่นแล้ว จังหวะนี้เราก็ ไปซื้อเรื่อยๆคุณผู้ชม ซื้ออะไรดีวะ ซื้อนี่ดีกว่าซื้อให้หมดแล้วกัน ซื้อหมดเลย รวย เตะบอลเฉยอะ ไม่ได้กดเลย ซื้อหมดดิ เอาอันนี้ยังไม่เต็มเลยอะ เอ้า ขาดตังค์ ชิบหายแล้วยังไงดีวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวลองมาซ้อมมวยดูกัน ดูแล้วมันจะเล่นยังไง มาเราต้องเป็นบัวขาวเฮ้ย จังหวะนี้ยังไงดีวะไอ้เชี่ยแม่งโฆษณาอีกอะ เตะ นี่ เรียนคอนโดคาราเต้มา สับยก สักทีอีกทีนี่สเต็ปเทพอ้าว มาเราหลังจากเราฝึกเราต้องซื้อให้หมด เอาเชี่ยเหลือ5 บาทเหรอ5 บาททำอะไรอ่ะ เฮ้ยลองไปเตะฟุตบอลดีกว่า ลองไปเตะฟุตบอลดูมันจะเป็นไงวะ แล้วไงเล่นโอเค เตะฟุตบอล จังหวะนี้ ยังไงดี กดเพื่อเล่น เตะปุ๊บ เอ้าบอลไปดูแล้ว เอ้ยเข้าบอดีเขาโกแบบดิจิตอลแบบ โฆษณาอีกแล้วกู โอเคเราก็ได้เงินก้อนมาแล้วอันนี้คืออะไรเนี่ย ระดับ2วิ่งเร็วเอ้ายังไม่ได้ up skill เลย เรื่องราวอะไรวะ ยังไม่ได้ up skill สักอย่างเลยเมื่อกี้ ตัง เดี๋ยวค่อยมาเล่นแล้วกัน เดี๋ยวขอไปซื้อเหลือ60 บาท มีตังค์ติดตัว60 บาท skin คืออะไรอ่ะ skin ผู้หญิงผู้ชายเหรอ นี่กลับไป นี่คืออะไรหัวกะโหลกอ่ะ ซอมบี้ตอนพิเศษเล่นอะไรวะ เฮ้ยน่าสนใจว่ะลองมาดูดิ โอ้ยต่อยซอมบี้ว่ะ จังหวะนี้ครับชกเข้าหน้าเป็นซอมบี้ครับเตะด้วย คอครับจังหวะนี้อ้าว เอ้ยเราแข็งแรงมา เตะกระเด็นเลย จับโดดครับ เฮ้ยใส่คิก โอ้โหเอาไก่มีไก่จังหวะนี้ เข้าหน้าเต็มๆนี่เราไปออกกำลังกายมาแล้ว นี่ กดใครมาไม่รู้ กดเพื่อไปแย่งตังค์ซอมบี้ปกป้องตังค์ได้ยังไง วู้มาโอ้โหเตะซอมบี้เพื่อแย่งตังค์ โอเค เราไปด่านต่อไปเลยเราจะลองเล่นอันนี้ดู แล้วมันก็จะโฆษณาต่อไปเรื่อยๆคุณผู้ชมเราก็ต้องเล่นก่อนครับจังหวะนี้ก็หลบครับ หลบแบบ ยังไงวะเชี่ย เฮ้ย ไอ้ หลบ แล้วก็เตะอะไรเอาอะไรวะอ๋อนึกว่า เอาเพื่ออะไร เอาบาสดีแล้วเอ้ยสไลด์เอา แบบดิจิทัลงงหมดแล้วอะไรกันไม่รู้ กิ้งมัวซั่วหมด เข้าหน้า วู้ได้ตังค์แล้วโอ้โหได้ตังค์กี่บาทเนี่ย200 บาทเองโอ้โหสู้มาตั้งนาน โอเค ได้อยู่เอาแล้วเตะไปไหนอะ เอา นี่มีวาร์ปกล้อง แล้วอะไรต่อเนี่ย นี่คืออะไรห่วงบาส เอาต่อเลยเหรอ ไม่สนใจโลก โอ้โหบาสแบบเถื่อนครับจังหวะนี้ เคยดูกันเปล่า ท้าชนอะ อะไรเนี่ย เอ้า ท้าชน คลิก2 ครั้งเพื่อโอ้จังหวะนี้เอาไป เคยดูเปล่าท้าชนอะ ไอ้ขี้โค้งแล้วก็ สับเข้าหัว damage แรงๆมาก บอลแบบไหนไม่ใช่บาสแบบไหนก็ไม่รู้เข้าห่วงเอ้ายังไงวะ เหี้ยนึกว่าเข้าห่วงเหอะ ห่วงหัว มา กล้ามขึ้นดิเราต้องแบบแข็งแกร่งแข็งแกร่งซื้อของ อันนี้ใครมึงใครเนี่ย อ๋อครูฝึกคนฝึกซ้อม ได้อยู่ที่10 บาทโธ่เจ็บหายแล้ว โอเคครับเดี๋ยวไว้พักไปเพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอใหม่ในเกมหน้านะแต่เกมนี้ก็ slow motion อะไรนะ slow motion run ป่ะไม่ใช่ดิ slow motion ทุยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยอย่าลืมกดแชร์นะผู้ชมก็ ห่างหายไปนานก็คิดถึงเกมนี้ก็เลยมาเล่นนะเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเราค้างไว้เกมนี้ดีกว่าโอเคเรามาเล่นกันสักหน่อยพอขำๆนะพอหายคิดถึงนะเจอใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ อาจจะเล่น หลายๆ part ถ้าคุณผู้ชมชอบนะ เจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายครับ